ชายหนุ่มผู้หล่อเหลาเสียจนพระอาทิตย์ยังหันมามองทุกเช้า ใบหน้าและรูปร่างของเขาเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่างอย่างไร้ที่ติ จะเว้นเสียก็แต่เรื่องฐานะทางการเงิน เพราะณตอนนี้เขากำลังรู้สึกอึดอัดใจต่อแฟนสาว เพราะช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยเกินไป ฝ่ายผู้หญิงมักเรียกร้องสิ่งต่างๆ มากมาย เกินกว่าที่เขาจะสามารถทำให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นของแพงๆ หรืออาหารการกินที่ต้องหรูหรา แม้แต่ของขวัญวันครบรอบ หรือเทศกาลก็ต้องเป็นของมีค่าที่ทำให้เธอสามารถอวดใครต่อใครได้
แต่ฉันเคยบอกพี่ไปแล้วนะ ว่าฉันไม่ชอบตัวนี้ มันไม่เข้ากับฉัน
เอาตัวนี้ไปก่อนนะ ไว้พี่มีเงินมากกว่านี้ พี่จะซื้อให้ใหม่นะ
เพราะยิ่งคบกันยิ่งรู้สึกอึดอัดและเหนื่อยหน่าย ต้องเป็นเขาตลอดที่คอยตามใจ ด้วยความที่ผู้หญิงเป็นคนมาตรฐานสูง ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ต้องเป๊ะและไม่อายใคร ในคราแรกก่อนตกลงปลงใจคบหา ฝ่ายชายก็คิดว่าจะรับในตัวของหญิงสาวได้ แต่กลายเป็นว่าเป็นเขาเสียเอง ที่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะสามารถอยู่รู้สึกเช่นนี้ต่อไปได้หรือไม่ เพราะแทนที่การมีแฟนจะต้องมีความปลอดภัยทางความรู้สึก ควรรู้สึกอบอุ่นใจ มีที่พึ่งทางใจได้ แต่เขากลับรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีอย่างไรอย่างนั้น กระทั่งวันหนึ่ง เขาบังเอิญไปเจอกับหญิงคนหนึ่ง ดูท่าทางแล้ว หญิงสาวเองก็ดูเหงาไม่ต่างจากเขาเลย จึงลองทักทายพูดคุยกับหญิงสาว กระทั่งทั้งคู่เริ่มรู้สึกคุยถูกคอ ชายหนุ่มรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก จนเมื่อเวลาผ่านไป ฝ่ายชายเริ่มรู้สึกไว้วางใจหญิงปริศนาคนนี้มากขึ้น อีกทั้งฝ่ายหญิงก็เอาใจเก่งไม่เรื่องมาก กระทั่งทั้งคู่นัดเจอกันแบบส่วนตัว ด้านชายหนุ่มก็มีของติดไม้ติดมือมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร แต่หญิงสาวก็ไม่ได้ว่าอะไร และไม่เคยต้องการอะไรไปมากกว่านั้น
ถ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิง เธอจะยังอยากคุยกับฉันไหม
นั่นเป็นประโยคที่ทำให้ชายหนุ่มฉงนใจ ชายหนุ่มนิ่งงันสักพัก ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะสารภาพว่าจริง ๆ แล้วเธอไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆ แต่เป็นผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิง หากแต่พอมาลองคิดคิดดูแล้ว ไม่ว่าเธอคนนั้นจะเป็นใคร เพศไหน ชายหนุ่มรู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญเลย เพราะเธอคนนี้คือคนเดียวที่เข้าใจเขามากที่สุด มากกว่าหญิงสาวที่เป็นแฟนของเขาด้วยซ้ำ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชายหนุ่มแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน และนัดเจอกันบ่อย ทุกครั้งที่ได้เจอกัน ความรู้สึกที่เขามีต่อคนคนนี้กับแฟนสาวของตัวเองช่างแตกต่างกันคนละขั้ว บุคคลนี้ไม่ได้เรียกร้องที่จะต้องได้กินอาหารแพงๆ หรือต้องการของมีค่าจากเขาเลยสักชิ้น ขอแค่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พอเป็นน้ำใจ ในขณะที่แฟนสาวของเขาเรื่องเยอะไปเสียหมด
ตกใจหรือเปล่าที่ผ่านมาที่ฉันไม่ใช่คนแบบที่เธอคิด
เรื่องแค่นี้ฉันไม่ได้คิดอะไรหรอก ขอบคุณนะ ที่ยอมรับฟังฉันทุกอย่าง และคอยเอาใจช่วยฉัน
วันเวลาผ่านไป หลังจากวันที่ชายหนุ่มแอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับเจ๊ห่าน หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปและไม่ได้ติดต่อกับเจ๊ห่านอีกเลย เวลาผ่านไปชายหนุ่มและแฟนสาวสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ และมั่นใจแล้วว่าจะเลือกคนนี้เป็นคู่ชีวิต พวกเขาก็ได้ตกลงปรงใจที่จะแต่งงานใช้ชีวิตเฉกเช่นสามีภรรยา มีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนคนทั่วไป เรียบง่ายและมีแต่ความสุข
นี่มันเรื่องอะไรกัน
หญิงสาวตกใจจนร้องเสียงหลง เมื่อกำลังเลื่อนโทรศัพท์อ่านข่าวสารไปเรื่อย ข่าวที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการมั่วเซ็ก ที่เจ๊ห่านเป็นผู้ต้องหาทำคลิปเผยแพร่อนาจารซึ่งในข่าวก็ได้เปิดภาพชายหนุ่มนับพันคน ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในการกระทำอนาจารครั้งนี้ร่วมกับเจ๊ห่าน ที่น่าตกใจจนแทบจะเป็นลมก็คือ หนึ่งในผู้ชายของเจ๊ห่านคือแฟนหนุ่มของเขาเอง ฝ่ายชายเองก็ตกใจไม่แพ้กัน ไม่คิดว่าเรื่องทุกอย่างจะกลายมาเป็นเช่นนี้ได้ บุคคลปริศนาที่รู้จักกันแบบลับๆวันนั้น คนที่เคยเป็นพื้นที่สบายใจให้เขา กลายเป็นบุคคลกระทำอนาจารมั่วเซ็กจนกลายเป็นข่าวดัง เรื่องที่เกิดขึ้นหญิงสาวเสียใจมากจนไม่สามารถทนต่อไปได้ทำให้งานแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ต้องล่มเลิกไป เพราะเธอไม่สามารถทนมองหน้าชายหนุ่มได้อีกต่อไป ฝ่ายชายก็รู้สึกเสียใจหนักที่ตนนั้นได้กระทำพลาดไป ไม่ว่าตนจะรู้สึกแย่กับฝ่ายหญิงแค่ไหน ก็ไม่ควรเริ่มนอกใจไปคุยกับคนอื่นตั้งแต่แรก เขาควรปรึกษาและร่วมกันหาทางออก ไม่ก็เปิดใจคุยกันไป แต่เขาก็เลือกที่จะเงียบ แอบทำเรื่องแย่ๆลับหลัง จนมาถึงวันนี้ทุกอย่างก็พังทลายลง แม้กระทั่งตัวตนและชื่อเสียงของเขาเอง หลายคนคงคิดว่าทำไมชายหนุ่มที่มีหน้าตาดีถึงขนาดนี้ เลือกที่จะไปหาเจ๊ห่าน เพราะบางทีรูปลักษณ์และหน้าตาอาจไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ชายต้องการ หากแต่เป็นความสบายใจ ความเข้าใจกันและกัน คงเป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครๆก็คู่ควรที่จะได้รับจากชีวิตคู่